สวัสดีค่ะ ศูนย์วิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ จัดโครงการรับบริการวิเคราะห์ตัวอย่างทางวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราก็เดินทางมาเก็บตัวอย่างที่บริษัทคิมเบอรี่คลาร์กประเทศไทยค่ะ อันนี้คือบรรยากาศของโรงงานนะคะ จุดที่เราจะทำการเก็บตัวอย่างด้วยการ swab มือของพนักงานนะคะ เป็นจุดตรงนี้ค่ะ ขณะนี้นะคะ นักวิทยาศาสตร์กำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะทำการ swab มือให้กับพนักงานของบริษัทคิมเบอรี่คลาร์กค่ะ หลังจากที่เก็บตัวอย่างมาจากมือของพนักงานนะคะ ก็เดินทางกลับมาที่มหาวิทยาลัย เพื่อนำเชื้อมาบ่มในตู้ควบคุมอุณหภูมิค่ะ